สำหรับใครที่กำลังมองหารถ Open Box ดีๆนะครับสักคันหนึ่งผมก็แนะนำเป็นคันนี้เลยครับ Gaiki ครับผม Gaiki เนี่ยเป็นรถของมันงันจิ ซึ่งข้อดีของ Gaiki ในการเล่น Open Box นะ ตัว Gaiki เนี่ยเป็นรถที่สมดุลนะสำหรับ Gaiki คันนี้นะครับทุกคนเป็นงานแท้นะครับจาก bandai เลย ซึ่งผมก็ได้เก็บสะสมมานานแล้วถามว่า Gaiki เนี่ยมันดีสำหรับรถ Open Box ยังไงก็คือ 1ตัวอาวุธหน้านะครับอาวุธหน้าเนี่ยโคตรแข็งโคตรทนเลยทุกคน แล้วก็ตัวล้อนะครับ ตัวล้อเวลา รถ Open Box เขาวิ่งเนี่ยเขาจะวิ่งด้วยแหวนตัวนี้ใช่ไหม ล้อหน้าก็มีแหวนนะครับผมซึ่งของ Gaiki เนี่ยตัวแหวนเนี่ยมันมีความกว้างหรือความหนามากกว่ารถคันอื่นๆนะครับผม ทุกคนจะเห็นไหม นะครับตัวแหวนเนี่ยมันมีความหนามากกว่า มันทำให้สามารถที่จะ เกาะพื้นได้เยอะกว่านะครับได้เยอะมากแล้ว ตัวอาวุธหลังสำหรับอาวุธหลังเนี่ยของเดิมนะครับไอตัวตุ้มเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะ ถ้าตามหน้ากล่องแต่ของ Gaiki สามารถที่จะกลับด้านได้ เป็นตัวตุ้มเนี่ยที่กลับด้านแล้วเวลาเกิดการปะทะกันเนี่ย นะครับข้างหลังมันจะช่วยเหมือนกับว่าช่วยดันรถ ไม่ให้คว่ำ ช่วยดันรถไม่ให้เสียหลักนะครับเนี่ย ผมถึงบอกไงว่า Gaiki เนี่ยเป็นรถเหมาะสำหรับเล่น Open Box ที่เจ๋งคันหนึ่งเลย ตัว balance รถมันดีด้วยนะ ตัว balance รถอาวุธหน้าก็ทน ด้านหลังก็มีตัวค้ำรวมไปถึง ไอตัวตุ้มข้างหน้า สิ่งที่หลายๆคน ยังไม่รู้นะครับ ก็คือตัวตุ้มข้างหน้า เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าตัวตุ้มเนี่ยเวลามันหมุนใช่ไหม เวลาล้อมันหมุนเนี่ยตุ้มมันจะงัดเข้าหาตัวรถ ตอนแรกผมเข้าใจว่าไอ้ร่องตรงเนี้ยมันเอาไว้เหมือนกับสอดเข้าไปเว้ยทุกคน เหมือนกับสอดเข้าไปแล้วก็ตัวตุ้มเนี่ยจะงัดขึ้นใช่ไหม แต่ปรากฏว่าพอเราเอาไปเล่นจริงแล้วโอกาสที่มันจะสอดเข้ามาในเนี้ยแทบจะไม่มีเลย ไม่มีอาวุธอะไรหรืออุปกรณ์ชิ้นส่วนใดของรถคู่ต่อสู้ที่มันจะสอดเข้ามาในตุ้มนี้เลย ความลับนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าตุ้ม Gaiki เนี่ย ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีเส้นมันจะมีตรงนี้ออกมา ตรงเนี้ย คุณต้องกลับด้านเอาด้านที่เป็นไอ้ตัวเนี้ยขึ้นนะ ด้านที่เป็นแบบว่าเป็นป้านๆเนี่ยเป็นลื่นๆอย่างเงี้ยเรียบๆเงี้ยขึ้น แล้วคุณก็จะเห็นตัวที่มันทำเกินออกมาตรงเนี้ยแต่ตรงที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันดีดรถชาวบ้านขึ้นนะทุกคน สมมุติว่าเวลารถมันมาปะทะกันอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยดูนะเนี่ยมันดีดขึ้นเนี่ยมันดีดขึ้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันดีดขึ้น เนี่ย ตรงเนี้ยทุกคนมันเป็น ส่วนที่เกินออกมาแล้วมันดีดรถชาวบ้านขึ้น นี่แหละคือข้อดีของอาวุธหน้าไกคิทุกคน มันดีดข้างหน้ามันจะดีดรถคันอื่นขึ้นมา เนี่ยอย่างเงี้ยยิ่งเราใส่มอเตอร์แรงนะ มันก็จะแบบแรงดีดก็จะเยอะขึ้นแต่อันนี้ก็คือทุกคนต้องดู balance รถด้วยนะ รถ Open Box ที่ดีไม่ใช่ว่าใส่มอเตอร์แรง อย่างเดียวนะทุกคนนะคือรถเนี่ยมันจะต้องเกาะพื้นด้วยนะ อาวุธหน้าไกคินะทุกคน มันโหดมากเลยนะ ใครที่เล่นรุ่นOpen Turbo บางคนก็ยังใช้อาวุธนี้อยู่นะเพราะว่าอะไรไหม หนึ่งอาวุธนี้มันไม่แพงเกิน สองแม่งโคตรทนเลยทนมากนี่ผมชนแบบแรงๆหลายรอบนะอย่างมากก็แค่นี้เอง มีรอยปริแค่นี้เองทุกคน แล้วก็อาวุธเนี่ย มันโจมตีแรงมากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันเป็นปลายแหลมทุกคนข้างหน้ามันเป็นปลายแหลม เวลามันวิ่งใช่ไหมมันจะมีแรง G มันจะรวมแรง ของรถทั้งคันอะแรง G ทั้งหมดอะ รวมมาที่ ปลายอาวุธเว้ยทุกคน เนี่ยขนาดเราแบบเอาจิ้มแค่เนี้ย มือเรายังเจ็บเลยนี่ผมก็รู้สึกว่าแบบเจ็บนะเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่ามันรวมแรงจากทั้งคันมาเป็นแค่จุดเล็กๆจุดเดียวเนี่ย มันตีแรงมากเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธมิลาดใช่ไหม มันก็เจ็บเหมือนกันแต่ว่าอาวุธมิลาดมันเบาไง แต่ของไกคิอ่ะ สำหรับไกคินะ แรงมากนะเพราะว่า มันเป็นท่อนเดียวไง อาวุธมันเป็นตอนเดียว มันไม่มีแบบ คือมันมาตรงๆจากแชสซีเลยทุกคน เนี่ยมันถึงตีแรงทุกคนแล้วตรงเนี้ยไอ้ตุ้มเนี่ยมันก็ดีดรถคู่ต่อสู้ด้วย ถือว่าเป็นรถที่ดีถ้าใครสมมุติว่าจะหารถ Open Box แบบเจ๋งๆนะ ไกคิทุกคน ถ้าเขามีเปิดให้เล่นไกคิเอาไกคิเลยผมแนะนำเป็นรถที่ดีมากๆและข้างหลังก็คือค้ำด้วยเนี่ย เวลาโดนงัดโดนอะไรมันก็จะช่วยยันรถเอาไว้ได้นะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของไกคินะหนึ่งคืออาวุธหน้ามันไม่ลอยนะทุกคนมันไม่ลอยเลยเนี่ย แค่นี้เองเนี่ย อาวุธหน้ามันไม่ลอยมันพร้อมปะทะได้ตลอดเลยสำหรับไกคิของผมตัวนี้เป็นงานแท้นะทุกคนนะ ถามว่างานแท้เป็นไงงานแท้ก็อาวุธไกคินะครับจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะทุกคนนะสำหรับคันที่เป็น body เหลืองนะ น้ำตาลออกเขียวๆนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวแชสซีของไกคิเนี่ยจะเป็นสีม่วง จะเป็นสีม่วงนะทุกคนนะ นะครับล้อก็จะออกเขียวๆหน่อยดำๆเขียวๆนะทุกคน นี่คือ Gaiki แท้นะทุกคน สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ย Gaiki มันต้องสีดำหรือเปล่า ใช่ Gaiki สีดำก็มีอันนั้นมันจะเป็นแบบรุ่นพิเศษด้วยทุกคน อาวุธดำล้อดำ body ดำใครอยากเล่นรุ่นนั้นก็เล่น จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่ body เหลืองกับ body ดำนะมันจะมี body ใส body โครเมียมเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่ใครอยากจะใช้เล่นหรือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอา body พวกนั้นนะไปเก็บสะสมไว้เขาจะไม่ได้เอามาเล่นหรอกทุกคน มันแพงมันหายาก body เหลืองนะครับก็พอแล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยว มีรถคันไหนเจ๋งๆเดี๋ยวผมจะมารีวิว คลิปหน้าไว้เจอกัน